DOD ครับ บริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนครับ เพิ่งเข้าตลาดไหม DOD เนี่ย เห็นวับวับอยู่นะ ดู fact sheet หน่อยครับ fact sheet DOD สินค้าอุปโภคบริโภคอะไรวะ ตาสินค้าไดเอโต อ๋อ อาหารเสริมเนาะ บริษัทดำเนินธุรกิจรับจ้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ DOD ครับ รายย่อยถือ 39% ครับ รายใหญ่เป็นบุคคลนะ แล้วมีไทย DVR อันดับ 2 ด้วยถือเยอะนะครับ ถือเยอะอยู่นะครับ นอกนั้นก็เป็นบุคคลหมดเลยนะครับ บุคคลหมดเลยนะ งบการเงิน DOD ครับ นี่น้อยดีครับ 508 ล้านนะ สินทรัพย์รวม 1,733 ล้านครับ งบ 142 ล้าน 305 ล้าน 86 ล้าน 141 ล้าน ก็โดดๆดีนะครับ แต่ก็ถือว่าส่งขึ้นนะ ส่งขึ้นนะ RE 11 โอเคนะครับ ปันผลก็ดีอยู่ครับ ครับ มีไม่มี มีไม่จ่ายก็มีนะครับ มองดู DOD นะครับ ดูกราฟ DOD ครับ ปิดเขียวเลยนะครับ ราคาปัจจุบัน 14.5 นะครับ ราคาเส้น 200 วัน 10 บาท 76 สตางค์นะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ โอ้ เราเจอกันช้าไปนะครับ DOD เข้าตลาดประมาณปี 2018-2019 ครับ เข้ามาแล้วก็สร้างดอยไว้ให้จ้า 16 บาท 4 นะครับ ปรับฐาน 3 บาท 2 นะครับ ตอน 3 บาท 2 คุณอยู่ไหนนะครับ คุณมาเห็นอะไรตอน 10 กว่าบาทเนาะนะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดครับ ตีจาก 16 ลงมา 3 บาทเลยครับ ประมาณนี้นะครับ จัดทรงเส้นก่อน ประมาณนี้ครับ DOD เส้นเทนเส้นกดบอกว่า rebound แรกเขาอยู่ 8 บาทครับ บอกพร้อม จุดเข้าที่ดีของ เส้น 200 วันเลยครับ แต่ DOD บอกว่า แต่เส้นเส้นกดบอกว่า DOD เนี่ยคุณต้องขึ้นเหนือ 12 บาทนะ คุณจะเป็นเทรนที่แข็งแรง ตอนนี้ก็เหนือไปแล้วครับ เหนือไปแล้วนะ ตอนนี้ DOD ครับ เดี๋ยวนะ ราคาสูงสุดคือ 16 บาท 4 ใช่ไหม DOD ตอนนี้ทำใกล้ 16 บาท 4 ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ 15 บาท 8 แล้วก็ย่อ นะครับ ย่อมาทำฐานอยู่ที่ 12 บาท 4 12 บาท 4 จึงกลายเป็นแนวรับหลังพิงฝาไปแล้ว ห้ามหลุดนะครับ แนวรับใกล้สุดคือ 13 บาท 9 ครับ 13 บาท 9 นะ แนวรับถัดลงมา 13 บาท 10 ครับนะ 13 บาท 10 นะ แนวต้านแรกที่ควรจะผ่านให้ได้ก่อน 14 บาท 50 ราคาปัจจุบันเลยครับ และควรจะขึ้นไปให้ได้คือ 15 บาท ประมาณนี้นะครับ DOD มี upside เล่นอีกประมาณ 14 15 16 2 บาท 2 บาทนะครับ แต่ถ้าหลุด 12.4 เนี่ย มีโอกาสลงเป็น เยอะกว่า 2 บาทนะครับ มองดูนะ upside เล่น 2 บาทนะครับ มองดู สรุปแผน DOD ก่อนเนาะนะครับ แนวรับแรก 13.9 แนวรับถัดมา 13.10 นะครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ 12 บาท 4 นะครับ ไม่ควรให้หลุดละนะครับ แนวต้านแรก 14.5 และ 15 บาท นะครับ แนวต้านที่ควรจะผ่านได้คือ 15.8 แล้วถ้าผ่าน 15.8 ได้จะไป 16.4 และ ผ่าน 16.4 ได้จะเป็นราคาในกระดานครับ ช่องละ 50 ตังค์นะครับ ก็ 17 บาท 17 บาท 50 18 บาท 18 บาท 50 19 19 บาท 50 ถ้ามันผ่าน 16 บาท 4 ได้ นะครับ ประมาณนี้นะ DOD ใครทุนสูงนะครับ รู้ตัวนะ รู้ตัวนะครับ หลุดถ้าเห็นเลข 13 เนี่ย คุณต้องถอยแล้วนะคุณทุนสูงนะ ทุนสูงนะ ตอนนี้ก็เป็นโซนเก็งกำไรนะจ๊ะ นะครับ หุ้นมันสูงนะครับ ก็ต้องช่วยกันดูระยะย่อนะครับ จะได้โดดหนีกันทันนะครับ เห็นไหมมันหลุดเส้น 20 วันมา มันก็ยังมีเด้งได้นะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าแรงเด้งหรือแรงถัวนะครับ DOD ครับเส้น 20 วันบอกว่าอย่าหลุด 13.79 และเส้น 200 วันบอกว่าอย่าหลุด 10 บาท 76 สตางค์คุณจะปรับตัวเป็นขาลงทันทีนะครับ ลองตีเส้นเทนขาขึ้นฝั่งโลนะครับ สัก 2 เส้นไหม นะครับ เผื่อมันเสียทรงตอนไหนเราจะได้โดดครับโดด เส้นเทนขาขึ้นฝั่งโลเส้นแรกบอกอย่าหลุด 13 บาทครับ เส้นที่ 2 บอกว่าอย่าหลุด 11 บาท 19 ตังค์ครับประมาณนี้นะครับเทรนประมาณนี้นะครับ ทุนสูงระวังนะครับ ตอนที่ตลาดมันดีๆมันจะไม่ค่อยเป็นไรครับแต่ถ้าวันที่ตลาดมันย่อครับ หุ้นสูงๆจะย่อแรงกว่า นะครับ คือคนที่เขากำไรเยอะๆอยู่ครับเขาก็จะแรงเทบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับขอบคุณครับ